บ้านหลังเรียนนาฏมวยไทย ศูนย์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่ยั่งยืน ศูนย์การเรียนรู้บ้านหลังเรียน โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2552 เดิมชื่อ ชุมนุมคีตะไทยบูรพา ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น ชุมนุมคีตะไทยบูรพาหนองพอกวิทยาดำรงศิลป์ มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะ มีขั้นตอนกระบวนการของนาฏมวยไทย ด้วยรูปแบบกิจกรรม มวยไทย 7 ขั้นตอน 2. เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียนทางด้านร่างกาย ทักษะชีวิต ทักษะทางสังคมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 3. เพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญา ศิลปะการต่อสู้ การป้องกันตัวด้วยอาวุธโบราณและแม่ไม้มวยไทย โดยมีกลุ่มเป้าหมาย คือนักเรียนที่มีความสนใจในกิจกรรมนาฏมวยไทย เพื่อพัฒนาตนเองตามศักยภาพของตน โดยใช้รูปแบบมวยไทยโมเดลในการพัฒนาองค์ความรู้ ประกอบด้วย M Man หมายถึงคนที่สนใจจะพัฒนาศักยภาพของตน U Unity หมายถึงกลุ่มคนที่มีแนวคิดเหมือนกัน มีวัตถุประสงค์เดียวกัน A Action หมายถึงการปฏิบัติกิจกรรมร่วมกัน ฝึกทักษะร่วมกัน Y Youth หมายถึงเยาวชน เป็นคนดีคนเก่งและมีความสุข T ไทย หมายถึงความเป็นไทย การอนุรักษ์ศิลปะการต่อสู้ของไทย H Honest หมายถึงความซื่อสัตย์ ความรักชาติ รักมวยไทย มรดกไทย A Achievement หมายถึงความเชื่อมั่น ความมั่นใจในตนเอง I Imagination หมายถึงจินตนาการและความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ซึ่งการแสดงนาฏมวยไทย แต่ประกอบไปด้วยท่าไหว้ครูมวย การออกอาวุธหมัดเท้าเข่าศอก ซึ่งถือเป็นกติกาบังคับ มีแม่ไม้มวยไทย ลูกไม้มวยไทย ประกอบกับการออกแบบทางด้านนาฏศิลป์ มีการแต่งกายที่มีองค์ประกอบ คือมีมงคลสวมศีรษะ มีผ้าพันมือ ประเจียดแขน สามารถออกแบบเครื่องแต่งกายได้ตามความเหมาะสม ผสมผสานกับการแสดง ผ่านรูปแบบของวรรณกรรม หรือแนวคิดสร้างสรรค์ได้อย่างอิสระ ขั้นตอนในการดำเนินงานพัฒนา ขั้นวางแผน วิเคราะห์สภาพปัญหาเพื่อจัดทำนวัตกรรม และรูปแบบวิธีการ ด้วยการประชุม และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา ด้วยการค้นคว้าเอกสารที่เกี่ยวข้อง วางแผนออกแบบนวัตกรรม และรูปแบบนวัตกรรมที่เหมาะสม ขั้นลงมือทำ พัฒนานวัตกรรม รูปแบบวิธีการในการแก้ปัญหา รูปแบบมวยไทย 7 ขั้นตอน ประกอบด้วย 1. ขั้นฝึกสมาธิ 2. ขั้นเตรียมความพร้อม 3. ขั้นฝึกเบื้องต้น ได้แก่การไหว้ครู หมัดเท้าเข่าศอก 4. ขั้นออกแบบการต่อสู้ 5. ขั้นฝึกความสามารถพิเศษ 6. ขั้นฝึกการแสดง และ 7. ขั้นนำเสนอผลงาน หลังจากการพัฒนานวัตกรรม ได้นำนวัตกรรมไปทดลองใช้ เพื่อปรับปรุงนวัตกรรม จนเป็นผลสำเร็จ เพื่อถอดบทเรียนและจัดทำคู่มือนวัตกรรม ขั้นที่ 3 ขั้นกำกับติดตาม เพื่อประเมินผลความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่างการใช้นวัตกรรม ขั้นที่ 4 ขั้นตอนการปรับปรุงและพัฒนา โดยการถอดบทเรียนจากการทำนวัตกรรม ภาพความสำเร็จของการนำนวัตกรรม บ้านหลังเรียนนาฏมวยไทยมาใช้ โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ได้ส่งทีมนาฏมวยไทย เข้าร่วมแข่งขันในโครงการรักชาติ รักมวยไทยโดยตลอดมา ทั้งการแข่งขันในระดับท้องถิ่นและระดับชาติ โดยใช้กระบวนการฝึกซ้อม 7 ขั้นตอน ส่งผลให้ทีมนาฏมวยไทยของโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย พร้อมเงินทุนการศึกษาระดับละ 300,000 บาท รวมทั้งสิ้น 600,000 บาท ในการแข่งขันนาฏมวยไทย อีซูซุ 2017 โครงการรักชาติ รักมวยไทย ของบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด จากความสำเร็จสู่การถ่ายทอด สร้างเครือข่าย ด้วยการเป็นวิทยากรฝึกอบรม ให้กับหน่วยงานโรงเรียนที่มีความสนใจ มีการเผยแพร่และสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน หน่วยงานองค์กรภายนอกต่างๆ และยังได้เผยแพร่นาฏมวยไทยในระดับนานาชาติ เช่น เป็นตัวแทนประเทศไทย เผยแพร่วัฒนธรรม ค่ายเยาวชนไทยสิงคโปร์ ประจำปี 2560 ณ ประเทศสิงคโปร์ เผยแพร่ศิลปะการต่อสู้มวยไทย ในงานมหกรรมมวยไทยเอ็กโป 2018 ระดับนานาชาติ ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล จังหวัดบุรีรัมย์ ระหว่างวันที่ 4 ถึง 7 ธันวาคม 2561 ปัจจุบันทีมนาฏมวยไทย ได้ฝึกซ้อมทักษะหลังเลิกเรียนทุกวัน มีการรับสมาชิกใหม่ที่สนใจเพื่อทดแทนสมาชิกที่จบการศึกษา และนำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันในเวทีต่างๆ ซึ่งในปีปัจจุบันจะเข้าร่วมแข่งขันในระดับชาติช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายน นอกจากนั้นยังมีการเผยแพร่ภูมิปัญญา ศิลปะวัฒนธรรมด้านนาฏมวยไทย แก่โรงเรียนหน่วยงานอื่นๆอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านการแสดงในกิจกรรมต่างๆ ตามที่หน่วยงานขอความอนุเคราะห์ เช่น กิจกรรมการแข่งขันกีฬาในโรงเรียน ในอำเภอ ในจังหวัด งานบุญประเพณี งานด้านวัฒนธรรมร่วมกับสำนักวัฒนธรรมจังหวัด บ้านหลังเรียน นาฏมวยไทย ศูนย์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่ยั่งยืน จึงเป็นนวัตกรรมที่โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยภาคภูมิใจ และจะพัฒนาให้ต่อเนื่องยั่งยืน ทั้งนี้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้สอดคล้องเป็นไปตามเป้าหมายของการจัดการศึกษาของชาติ